ฟังเด้อ ฟัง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 
เอาพนมมือขึ้น
พี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยประจำคนจะมาวาเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเจ้าพ่อนครศรีเจ้าแม่ศรีเมืองคุ้มครองบ้านนี่มื้อนี้ เลื่อนสามเนาะ เลื่อนสามออกไปเจ็ดขาขาออกไป อ่าเจ็ดคำ นี่มาเลี้ยงมาทรง มีเขาเปลือกมีเขาที่ทำมาหาได้ก็มาส่งขึ้นเบิดที่ได้บ่ได้กล่าวเอาไว้ อันไหนก็ให้ อยู่ดีสมบูรณ์เบิดตัวอย่าง เออบ่มีอะไรตกของขาดเหลือจักอย่างมาเป็นมาไหวเจ้าพ่อนครศรีขอให้บ้านเฮาอยู่ดีมีสุข เจริญก้าวหน้าไปทุกสิ่งทุกอย่าง เออต่างจังหวัดไป อยู่ดีไม่แห้งทุกหมู่ทุกคนนี่เขามาจง ปีไม่อะไร
นั่นละบ่อย่าอย่าอย่าทั้งนั้นเออแล้วก็จะเสียบนี่ครับนี่นะ เดี๋ยวพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นสิจุดขอโชคลาภประจำเดือนนี้เนาะ พอได้ถือคือได้เฮทั้งหมู่บ้านนะครับผม
เราบวชเรียก
โควิด โควิดไก่ไปใกล้เด้อ
เออ ไม่เราวันนี้
เพราะมันติดทั้งหัวมันซื่อๆครับแล้วก็
มันท่านไหม
หาหม่องเสียบไว้
มันบ่ท่านไหม
เบิ่งอยู่ดอกคนไล่ออกไปเรื่อยอยู่
อาสาธุเจ้าพ่อนครศรีขันมีโชคมีลาภอยู่ในสูงเทียนนี่ละ ก็ให้เห็นโตกกากหรือก็ไปเขาฟอกเขาปัดผู้ใดผู้หนึ่งให้ได้ถือหวยรวยเบอร์นะเอา
พอมีโชคลาภแน่เขาก็ยากมากระแพงทุกมือทุกเว้นนี่
อ่า
เออเออ
อ่า
เดี๋ยวก่อนสักหน่อยก่อน เดี๋ยวเรามารอลุ้นธูปเสี่ยงทายปีนี้ของปู่ตานะครับ
มันมันมันยังเหลือนี่มัน
เป็นการเลี้ยงประจำหมู่บ้านของ
เออ
เดือนอะไรนะตาเขาเลี้ยงทุกทุกเดือนอะไรนะ
เขาเรียกทุกเดือนสาม
เดือนสาม
เออเดือนสามขึ้น วันพุธ กลางคืนถือวันไหนก็ตามกลางคืนเออ
คนคนละกล่อง
เลี้ยงสองปีหนึ่งเลี้ยงสองหน
อ๋อใช่ไหมครับ
เออเดือนหก เดือนพฤษภา
อืม
อ่าข้างคืนคือกัน
ครับ
ข้างคืนของเดือนเดือนหก หัวหมูบอก
เพิ่นสันวันจะค่อยเนาะ
เวลามาเลี้ยงอีปูหยังก็ใส่เสื้อมื้อนี้ก็ใส่เสื้อสีแดงๆอีหยังแดงสีแดงไปก่อนให้มันแดงมีเงินมีทองไหลมาเทมา นี่เขาบอกน้องไปเฮ็ดหยังมาเออแดง โอ้ยไปติดใจแล้วก็ตายไป อันนี้เวลาเป็นไม่ได้หยังนี่มันต้อง ระวังรักษาเอาเด้อ
เสียบไปไหน เออเสียบลงเอา
ว่างหนีเด้อว่างหนีเด้อข้างไกลข้างไกลเตรียมตัวแล้วว่าง ครับผมเออว่างในหนีว่างในหนีก่อนเออว่างบอก เออของเจ้าของพอแล้วงาปั้งดิได้แน่ดอกงาปั้งนี่ เออ
เลขหยังน้อนี่
อ่าอ่าโอ้ยงาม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  งามแห้ง ขาหัว
นี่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 ของแท้
อ่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด เออเนี่ยปูเอ้ยให้ได้หลายๆเด้อเขา
งามเว้ยงามแห้ง
มันหมานให้มันหมาน
ดูหลวงพ่อนครศรีเอ้ย
หนึ่งมาอีกละ
เออมาอีก
พี่นาน้ำท่วมได้พี่นา
จะได้
ข่อยไป นั่งอยู่ซื่อกับตาหายบ่นี่
แล้วก็ดูคางไก่เพื่อเสี่ยงทาย นะครับ ก็เป็นประเพณีง่ายๆเนาะ ง่ายๆเรียบง่ายของชุมชนนะครับ
นี่ของผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่สวยจังเลยอ่ะ
นะครับ
โอเค
<coughs> คางนี่มันก็แล้วแต่เราจะต้มไก่หรือเปล่า
บ่แม่นมีข้างบ่
เออ นะฮะ
มาข้างนี่ ยังไงจังเลย
นี่ครับสุดท้ายเราก็ดูคางไก่แบบนี้
ข้างห้าง
แข็งดีแข็งดี
อ่าอันนี้อันใหญ่ตัวนี้นะ รวย
ปู่ตาปีนี้ อยู่นี่ไก่ร้อน
ๆอันนี้ก็ พูดไป วันนี้ก็ขอกล้วยตรงๆโอเวอร์โอเวอร์เด้อ อ่ากินไหนอีก น้ำสำราญเลย ซอยผู้ใหญ่เขาเอาหัวหมูหัวหยางมากละไม่ใจใหญ่
ๆอืม เดี๋ยวนี้นะยายเนาะ